ขั้นแรกนะครับเข้ามาใน LINE นะครับแล้วกดที่หน้าหลักหน้าหลักนะครับด้านล่างซ้ายมือมีคำว่าหน้าหลักกดหน้าหลักนะครับจากนั้นมุมบนขวามือมีรูปคนบวกนะครับกด1ครั้งนะครับ แล้วก็คำตรงกลางนะครับตามที่ผมชี้เลย QR code นะครับกดไปปุ๊บสแกนไปปุ๊บจะมีข้างบนนะครับลิงก์เด้งมากดลิงก์ด้านบนนะครับ ก็จะมีเด้งลงมานะครับอันนี้ก็คือรวมหมดแล้ว Facebook YouTube Line นะครับ แล้วก็แคตตาล็อกนะครับอันแรกดูรายการสินค้าคือแคตตาล็อกนะครับสามารถกดเข้าไปได้ แล้วก็จะมีหมวดหมู่นะครับแรกๆนี่สีฟ้าๆนี่จะเป็นหมวดหมู่ทั้งหมดนะครับรถขุดเล็กรถพรวนดินเดินตามนะครับอันนี้แยกประเภทไว้ให้เรียบร้อยแล้วจากนั้นเป็น YouTube นะครับ YouTube เชิญที่2กดเข้าไปได้เลย YouTube เด้งมาแล้วนะครับก็ฝากกันไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ Facebook นะครับคลิกเข้าไปอันนี้ Facebook นะ Facebook จะมีการ pre-order ข่าวสารต่างๆนะครับให้ชม LINE คลิกไปที่ LINE ได้เลยจากนั้น LINE Official นะครับเด้งขึ้นมาเลยแล้วก็กดบวกนะครับเพิ่มเพื่อนไปได้เรียบร้อยนะครับอันนี้จะมีข่าวสารต่างๆนะครับให้ชมแล้วก็สงสัยอะไรสอบถามได้ทาง LINE และ Facebook นะครับ
สวัสดีครับ จะสอนวิธีการใช้งานและวิธีการดูแลบำรุงรักษานะครับ กับรถบรรทุกสินค้าอเนกประสงค์แท็กยางนะครับ เป็นนั่งขับ นะครับ แล้วก็เดินตามได้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน4จังหวะ นะครับ เป็นสินค้าจองของคุณอดิศักดิ์ นะครับอำเภอกะบุรีนะครับ จังหวัดระนองนะครับ ในรหัสสินค้านะครับ 50607190 นะครับนี่เลยนะครับนี่ มาดูเรื่องการดูแลบำรุงรักษาก่อนนะครับสำหรับของเหลวจะมีอยู่2จุดนะครับจะเป็นเครื่องยนต์นะครับกับชุดเกียร์ตัวรถนะครับเครื่องยนต์มาดูเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับใช้เป็นน้ำมันเครื่องเบอร์40นะครับ จุดเติมนะครับนี่เลยจุดเติมจะเป็นฝาพลาสติกสีแดงนะครับนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้จุดเติมนะครับส่วนเดนถ่ายทิ้งนี่จะเป็นน็อตสีนะครับเดนถ่าย ปริมาณการเติมนะครับอยู่ที่1ลิตรนะครับ ต่อไปเป็นน้ำมันเกียร์ นะครับน้ำมันเครื่องยนต์เป็นน้ำมันเครื่องเบอร์40หรือน้ำมันเครื่องยนต์เบนซิน4จังหวะนะครับ ต่อไปเป็นน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์เบอร์90นะครับนี่เลยจุดเติมฝาสีเหลืองนะครับ จุดเติมฝาสีเหลืองนะครับส่วนเดนถ่ายจะอยู่ข้างล่างเป็นน็อตสี นะครับตัวนี้ นี่เลยนะครับตัวนี้สีชมพูนะครับเป็นเดนถ่ายทิ้ง ปริมาณการเติม 1.5 ลิตรนะครับลิตรครึ่ง1ลิตรครึ่งนะครับ ต่อไปองค์ประกอบเครื่องยนต์นะครับถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับถังน้ำมันเชื้อเพลิง สำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงใช้เป็นน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์9195นะครับนี่เลย เปิดตรงนี้นะครับขันน็อตตัวนี้ออกนะครับนี่ ยกขึ้นก็จะเจอถังน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์9195นี่นะครับถังน้ำมัน ปิด ต่อไปจะเป็น ก๊อกน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก๊อกน้ำมันจะอยู่ด้านในตัวนี้นะครับ อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับแนวตั้งแนวตรงนะครับชี้ลง เป็นเปิดน้ำมันนะครับยกขึ้นบิดขวางแบบนี้นะครับบิดขวางแบบนี้ จะเป็นปิดน้ำมันนะครับปิดน้ำมันกดลงนะครับให้เป็นอยู่แนวตรงนะครับจะเป็นท่าเปิดน้ำมันนะครับตัวนี้ แบบนี้เลยเปิดน้ำมัน ต่อไปตัวนี้จะเป็นมือดึงสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับนี่เลยมือดึงสตาร์ทเครื่อง นะครับ จุดต่อไป กรณีเครื่องสตาร์ทติดยากนะครับตัวนี้จะเป็นโช้ค ตัวนี้โช้คนะครับดึงขึ้นมานะครับเครื่องติดกดลงเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับโช้คนะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นดับเครื่องกดดับเครื่อง นะครับ และตัวนี้นะครับจะเป็นคันเร่งสำหรับเร่งรอบเครื่องตัวนี้เลยนะครับนี่ ครับต่อไปจะสอนวิธีการใช้งาน นะครับมาดูชุดเกียร์นะครับชุดเกียร์ก่อนเลยเริ่มที่ชุดเกียร์นะครับตัวนี้ชุดเกียร์นี่ จะมี2เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลังนะครับเดินหน้า1เดินหน้า2ถอยหลัง1ถอยหลัง2นะครับโดย ผมจะแปะเป็นช้ากับเร็วนะครับนี่เลย ข้างบนนะครับรอบบนนี่ เดินหน้าถอยหลังนะครับจะเป็นรอบช้านะครับสำหรับข้างบนนี่ช้านะครับส่วนข้างล่างนะครับ ถอยหลังเดินหน้านะครับเป็นรอบเร็วนะครับ ก็คือ เดินหน้า1เดินหน้า2ถอยหลัง1ถอยหลัง2นะครับ แต่จะแปะไว้เป็นช้าเร็วนะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดจะเป็นเกียร์ว่างนะครับลักษณะนี้จะเป็นเกียร์ว่างนะครับตัวนี้นี่สังเกตตัวนี้เลยนี่ นี่นะครับถอยหลัง เดินหน้านะครับ ถอยหลัง ในกรณีที่เกียร์ไม่เข้านะครับ ต้องแตะตัวตึงสายพานนะครับเพื่อให้เฟืองสมานกันนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวสั่งตึงสายพานแตะนะครับในกรณีเกียร์ไม่เข้านะครับเข้าเกียร์ยาก นะครับ ต่อไปตัวนี้จะเป็นรอบชาร์จเร็วของตัวรถนะครับดันมาข้างหน้าแบบนี้จะเป็นรอบเร็วรถก็จะวิ่งเร็วขึ้นไปอีกนะครับ จากปกติจะเป็นเดินหน้า1เดินหน้า2มันก็จะเป็นเกียร์เร็วขึ้นไปอีกนะครับ จะเป็น3 4นะครับถ้าเป็นรอบช้า แบบนี้ช้านะครับรถก็จะเดินปกติ1 2นะครับถ้าเป็นรอบเร็วมันจะกลายเป็น3 4นะครับ ต่อไปตัวสั่งตึงสายพานตัวนี้สั่งตึงสายพานนะครับดึงมาข้างหลัง อย่างนี้นะครับคือทำงานตึงสายพานเดินรถนะครับ หยุดทำงานนะครับหยุดตึงสายพานทุกครั้งที่จะเปลี่ยนเกียร์นะครับนี่ ส่วนต่อไปตัวนี้นะครับสีแดงคันโยกสีแดงจะเป็นเบรกนะครับดันมาข้างหน้าเป็นเบรกนะครับเบรกรถนะครับดึงกลับหลังปลดเบรกนะครับแค่นี้เองนะครับต่อไปคันโยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวนี้นะครับดึงเข้าหาตัวนะครับในกรณีนั่งอยู่บนเบาะนะครับดึงเข้าหาตัวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่ถ้าเป็นเดินตามนะครับหันมาแบบนี้นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นซ้ายนะครับซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ นี่เดินเข้าหาตัวนะครับ ได้หมดนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ